วันนี้ไข่มุกไปเล่นน้ำมาผมแสบตามากเลยอ่ะ
หรอเดี๋ยวพี่เอานี้ให้ อ่ะเอาไปเช็ดสิชู่เปียก
กับขอนำหนอ
มันเป็นแบบไม่มีแอลกอฮอล์
ทิชชู่เปียกนะคะ ยี่ห้อฮารุไม่มีแอลกอฮอล์เช็ดแล้ว เป็นไงมั่ง
กลิ่นหอมมากเลย
สดชื่นเลยนะแผ่นใหญ่ไหม
ใหญ่ประมาณเท่านี้
ใหญ่
โอ้ผ้าหนาด้วยนะคะ พกพาสะดวกเลยเนาะอย่างนี้นะเอา
แล้วก็มีแบบเล็กนะคะ
สองแบบนะครับ
มี2ขนาดนะคะ ขนาดเล็กนะสำหรับพกพานะ ตัวนี้ก็จะมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ด้วยพี่มาลองแกะมาดูสิขนาดเล็กนี่จะมี15แผ่นนะคะ
อันนี้ก็จะมี40แผ่น
โอ้40แผ่นเลยก็ติดไว้ในกระเป๋าของคุณแม่ได้นะให้เช็ดกับน้องเบบีได้นะคะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนนะ
แผ่นเล็กก็จะเป็นแบบแนวตั้ง
แผ่นใหญ่เท่าไหร่นะ
เท่ากันเลย
ยืดออกมาได้เลยนะคะหนานะไม่เป็นขุยสะอาดเนื้อนุ่มกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ มีทั้งทิชชู่เปียกแล้วก็ทิชชู่แห้งนะคะยี่ห้อนี้ ฮารุเบบี้วี
ฮารุเบบี้วี
วันนี้ก็ขอตัวนะคะไปเล่นน้ำกันก่อนนะคะสงกรานต์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย